เธอทำถูกแล้วลีน่า
เซรีน่า ถ้าเธอไปช่วยพวกเราตามหาของทำตะเกียงแก้วไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะ พวกเราจัดการกันเองได้
ไม่ ฉันไหว
คุณวิวคะ รีบไปเถอะค่ะ เรนนี่สังหรณ์ใจว่ายายอีเวลินกำลังจะกลับมา
ลีน่ายังมีผมอยู่เสมอนะ
เมืองเวทมนต์นี้สวยน่าอยู่จังเลยนะคะ
งั้น ถ้าสมมตินะเรนนี่ สมมติว่าผมให้คุณเลือกระหว่างอยู่ที่นี่ กับอยู่ที่โลกมนุษย์ คุณจะเลือกอยู่ที่ไหน
ก็ต้องอยู่กับคนที่เรนนี่รักสิคะ
โป๊ะเชะเลย
ก็ต้องเลือกอยู่เมืองมนุษย์เพราะว่าที่เมืองมนุษย์มีทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณอาแล้วก็มีครอบครัวที่เรนนี่รัก ว่าแต่ คุณวิวถามทำไมเหรอคะ
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
กลัวจริงเหรอว่าจะอ่อยวิวเนี่ย
ลีน่า
จะบ้าเหรอ นี่มันใช่เวลาจะมาอ่อยผู้ชายไหมเนี่ย
อะไร ไปถึงอสูรร้ายแต่ว่ากลัวแมงมุมเนี่ยนะ
แล้วทำไมจะกลัวไม่ได้ เป็นอสูรก็มีหัวใจนะ
แล้วฉันจะฝากชีวิตไว้กับเธอได้ไหมเนี่ย
ฟังสิ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม
ใช่เสียงแบบ วี ป่ะ
ใช่
อ๋อ <laughs> ฉันตด
เปเลส
ก็นั่งพรมมานานท้องฉันก็เลยอืด มาแล้วมาอีกระลอกแล้ว
เปเลสไปนู่นเลยไปนู่นไปปล่อยที่อื่นเลยไป น่าเกลียด
นี่โชคดีนะคะที่ไม่มีกลิ่นนะ
หืม กลิ่นอะไรอะ
อย่าบอกนะคะว่าพ่อมดแม่มดเวลาตดเขาไม่มีกลิ่นกันนะ
ไม่มีนี่มีแค่เสียง
ดีจัง
เฮ้ย ทุกคนมานี่เร็ว ดูนู่นเร็ว
เฮ้ยทรายทำตะเกียงแก้ว
รีบไปเอาทรายกันเถอะ จะได้กลับกัน
เดี๋ยว ทุกคนได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ตดนะ
ไม่ใช่เสียงนั้น เสียงอย่างอื่น
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ